ลูกไม่พูดค่ะ ห้าขวบแล้วค่ะ โอ้โห ถ้าห้าขวบแล้วเนี่ยนะคะ จริงๆช่วงขวบครึ่งหรือหนึ่งขวบเนี่ย ถ้าเห็นว่าไม่ค่อยพูดน้ำลายไหลเยอะๆเนี่ยเราต้องรีบกระตุ้นรีบช่วยแล้วนะคะ เพราะว่ายิ่งอายุน้อยเท่าไหร่ การกระตุ้นการพูดการกระตุ้นพัฒนาการจะเร็วนะคะ ถ้าห้าขวบแล้วเนี่ยเราจะต้องอาศัยเวลาการกระตุ้นพัฒนาการเป็นปีๆนะคะ กว่าน้องจะสบตากว่าน้องจะเอ่อเรียนรู้ กว่าน้องจะเริ่มทำตามเลียนแบบนะคะ กล้ามเนื้อบริเวณปากและลิ้นแข็งแรงหรือยัง อย่าลืมว่าจะต้องฝึกเป่าลมให้ได้ ใช้ลูกโป่งฟองสบู่ก็ได้นะคะ ใช้ปอมปอมก็ได้นะคะ ใช้ลูกปิงปองก็ได้นะคะ ฝึกเป่า เป่าให้ เป่าเทียนก็ได้ เป่านกหวีดก็ได้นะคะ แล้วก็การเป่าแต่ละรูปแบบเนี่ยมันไม่เหมือนกันด้วยนะคะ การเป่าที่ไม่เหมือนกันแบบนี้เขาจะควบคุมกล้ามเนื้อที่แตกต่างเนาะ อ่า นะคะ ดู ดู ดูการเป่าเนาะ พื้นฐานน่ะ พื้นฐาน เราต้องกลับมา เรา เราจะไม่ดูว่าอายุเท่าไหร่ แต่เราจะดูพื้นฐานพัฒนาการว่าพื้นฐานพัฒนาการน่ะอยู่ตรงไหนนะคะ อ่า การเป่าก็จะมีหลายแบบใช่ไหมคะ ใช้ลูกโป่งฟองสบู่ก็ได้ เป่าเวลาออกไปเดินเล่นกับธรรมชาติแบบนี้นะคะ เจออะไรเราก็หยิบมาเป่าได้ ชวนลูกเป่าได้นะคะ เป่าใบไม้ได้ เจอหนังสือนิทานก็อู้เจ้าหมาป่ามันจะเป่าแล้ว เรามาเป่าแบบหมาป่ากันดีกว่า หนึ่ง สอง สาม อะไรแบบนี้นะคะ อ่า แล้วก็การขยับลิ้นได้ให้ตรงจุดเนี่ยก็เป็นเรื่องสำคัญ เด็ก อ่า เลียไอติมเป็นหรือยังนะคะ เลียขนมเป็นหรือยัง ควบคุมลิ้นนะคะ ขยับลิ้นไปซ้ายไปขวาบนล่างได้หรือยังนะคะ เราก็จัดกิจกรรมเนาะ จัดกิจกรรมชวนเล่นนะคะ ชวนเล่น เอ่อ กระตุ้นแบบสนุกสนุกนะคะ อ่า ฝนตกเปาะแปะ เป่าลม พายุมาเป่าลมแรงๆ ฟู่ อะไรแบบนี้นะคะ ฝนตกเสียงดังซ่าซ่า นะคะ ทำชวนทำตามนิทาน ชวนออกเสียงนะคะ เสียงพื้นฐาน เสียงพื้นฐานก็ยังเป็นเรื่องสำคัญนะคะ อี อู อืม อา อะไรต่างๆเหล่านี้นะคะ ต้องขยับปากให้ได้ ได้ ได้หลายรูปแบบหลายรูปทรงนะคะ เนาะ พอขยับปากได้หลายรูปทรงแล้วนะคะ การ การเล่นคำการพูดออกมาก็จะเป็นเรื่องง่ายมากขึ้น เด็กบางคนอ่ะเขาพูดได้นะ แต่เขาพูดไม่ชัดแบบนี้ก็มีนะคะ